ครับ วันนี้มาพบกับ conversation ในเรื่องต่อไปกันนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ คุยกันระหว่างเอมิลี่กับซาร่านั่นเองนะครับ เราลองมาดูว่าสองสาวเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกัน เอมิลี่บอกว่า I'm kind of bored คำนี้อ่านว่า bored นะครับ เขาบอกว่า ตัวเขาเองรู้สึกเบื่อนะครับคำว่า I'm bored นะครับก็คือหมายถึงเบื่อคำนี้ไม่ได้อ่านว่า bored นะครับ Sarah บอกว่า so am I ซาร่าเขาก็เบื่อเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เวลาที่ ความรู้สึกของเราเนี่ย ไปตรงกันกับของเพื่อนนะครับ ซึ่งได้พูดประโยคใดประโยคหนึ่ง มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เขาก็จะพูดในลักษณะนี้นะครับ ก็คือใช้ so ตามหลังด้วยกริยาช่วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยประธาน อาจจะเห็นว่าซาร่าเองเขาก็เบื่อนะครับ เขาก็เลยบอกว่า so am I เขาถามต่อว่า What are we going to do this afternoon? แล้วบ่ายนี้ล่ะ เราจะทำอะไรกันดี There's nothing good on television. เขาบอกว่าใน ทีวีเนี่ย ไม่มีรายการดีๆ ที่น่าดูเลย นะครับในบ่ายวันนี้ เอมิลี่ก็บอกว่า Yeah, there's nothing I want to watch. ไม่มีรายการไหนที่ ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะดูนะครับ คำนี้อ่านว่าอืมอืมนะฮะก็เป็นลักษณะเหมือน ใช้ความคิดนะครับ Let's go out to the club and play a game of tennis. เอมิลี่ก็เลยชวน ซาร่าเนี่ย ไปเที่ยวข้างนอกดีกว่านะครับคำว่า let's go out ก็คือ ชวนกันออกไปเที่ยวออกไปข้างนอกบ้านนั่นเองนะครับ ในที่นี้เอมิลี่เขาชวนไปที่ the club นะครับ Let's go out to the club ครับก็คือสมาคม แล้วก็ไปเล่นเทนนิสกัน ซาร่าบอกว่า Oh, it's too hot out today. ก็บอกว่าซาร่าบอกว่าโอ้วันนี้ร้อนมากเลย it's too hot นะครับคำว่า too เนี่ยเมื่อนำมาวางหน้าคุณศัพท์นะครับ ก็จะมีความหมายในเชิงลบนะครับ ก็คือ อากาศร้อนมากเกินไปนะครับ It's too hot out today. Why don't we go to the mall and look at the new arrivals? ซาร่าก็เลยออกความคิดเห็นต่อนะครับว่า ทำไมเราไม่ไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้ากันล่ะคำว่า why don't we go อันนี้ฝรั่งเขาจะใช้ใน ลักษณะของการเชิญชวนนะครับ หรือแสดงความคิดเห็นนะครับ Why don't we go to the mall นะครับ and look at the new arrivals? New arrivals ตัวนี้ก็คือ อาจจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใหม่ๆ นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาวๆก็ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอมิลี่ก็บอกว่า That's a good idea. โอ้ เป็นความคิดที่ดีมาก But I don't have any money to spend today. เขาก็บอกว่า แต่วันนี้เขาไม่มีตังค์เลยนะ ฮะ Don't have any money to spend today. วันนี้ไม่มีเงินเลยที่จะจับจ่ายนะครับ To spend ก็คือ จับจ่ายใช้สอยนั่นเอง ซาร่าก็บอกว่า Neither do I นะครับ อันนี้ในกรณีที่ เป็นคำพูดในเชิงปฏิเสธนะครับ ซึ่งหมายความว่า เราจะเห็นจากประโยคแรกนะครับที่ เอมิลี่เขาบอกว่า I don't have any money คือตัวเขาเองไม่มีเงินนะครับ ส่วนซาร่าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เขาก็จะใช้ประโยคในลักษณะ neither ตามด้วยกริยาช่วย แล้วก็ตามด้วยประธานนะครับ ซึ่งมันจะแปลว่า ไม่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ซาร่าก็จะ หมายถึงว่า ตัวเธอเองก็ไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นะครับ เอมิลี่ก็บอกว่า Well เอาละ let's just go window shopping then. ถ้างั้นเราไป เดินดูเฉยๆก็ได้นะครับ window shopping ก็คือเดินดูของที่เขาตั้งโชว์ อยู่หน้าร้านนะครับ ซาร่าบอกว่า Yeah, that always make me feel good. ซาร่าก็บอกว่าได้ได้นะครับ เพราะการทำอย่างนั้นอ่ะ that ตัวนี้ก็คือ that ตัวนี้ก็แทนคำว่า go window shopping นะครับ การที่เราไป window shopping ก็คือ always makes me feel good ก็คือทำให้ตัวเธอเนี่ย มีความสุขเสมอ นะครับ จะเห็นว่าบทสนทนานี้ก็ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้จะให้ดูในส่วนของ grammar ที่ปรากฏในบทสนทนาเมื่อกี้นะครับ จะมีคำ น่าสนใจอยู่ 2 คำด้วยกันนะครับ agreeing นะครับ ก็คือการแสดงความเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยนั่นเองนะ ก็คือมีคำว่า so หรือคำว่า neither นะครับ ลองมาดูการใช้ ตัวแรกกันนะครับ so เนี่ย นะครับ ดูจากตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะครับ affirmative นะครับ I am tired ถ้ามีเพื่อนบอกว่า เขารู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยนะครับ และเราเองก็เหนื่อยเช่นเดียวกัน เราก็จะพูดได้ว่า so am I นะครับ ใช้ so ตามด้วยกริยาช่วยแล้วก็ประธานนะครับ I like bracelets.
ก็จะเป็น so do I บางคนอาจจะงงนะครับว่า do นี่มาจากไหน do ตัวนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนจะสังเกต ตรงนี้จะเป็นกริยาแท้นะครับ ส่วนนี้เป็นกริยาช่วย ถ้าส่วนหน้าเป็นกริยาช่วย เราก็ใช้กริยาช่วยตัวนั้นเนี่ยมาตอบรับได้เลย ส่วนประโยคที่2นะครับจะเป็นกริยาแท้คำว่า like ในส่วนของการตอบรับก็จะเป็น so do I เราต้องเปลี่ยนกริยาช่วยตัวนี้ให้เป็น verb to do นะครับ I bought a gift card so did I ทีนี้สังเกตว่าประโยคที่3เนี่ยจาก do ไม่ใช้ละมาใช้ did ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับเพราะอะไรเรามาดูจุดนี้คำว่า bought เป็นกริยาช่องที่2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกริยาช่องที่2 verb to do เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นช่อง2ด้วย จาก do ก็มาเป็น did นั่นเอง ต่อมาประโยคที่4นะครับ I can skateboard so can I สังเกตไหมครับ ถ้ามีกริยาช่วยเราใช้กริยาช่วยเลย ถ้าเป็นกริยาแท้ให้เราใช้ verb to do นะครับ แล้วก็ต้องดูได้ว่า tense ของ verb to do ตัวเนี้ยอยู่ใน tense เดียวกันกับกริยาแท้ด้านหน้าหรือไม่นะครับ มาดูในส่วนของ negative นะครับ ในส่วนของ negative เนี่ยลองดูนะครับ I'm not sleepy เขาบอกว่าฉันไม่ง่วงนะครับ ถ้าเราไม่ง่วงแล้วก็บอกว่า neither am I ฉันก็ไม่ง่วงด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้กริยาช่วย am เนี่ยมาช่วยเลยนะครับเนี่ย neither am I. I don't like earrings ฉันไม่ชอบตุ้มหูอันนั้นนะครับ ก็ neither do I ยก verb to do ตรงเนี้ยมาใส่ได้เลยไม่ยาก I didn't buy any DVDs. I didn't buy any DVDs ก็จะเป็น neither did I เอา did จากข้างหน้าประโยคแรกนะครับ มาใส่ประโยคหลังได้เลย I can't swim ก็จะเป็น neither can I นะครับ เอา can จากประโยคแรกนะครับ มาใช้ในประโยคนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง grammar เรื่องนี้เนี่ยมีข้อปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรให้หนักใจเท่าไหร่นะครับ ก็ขอจบ บทนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ